ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เข้ามาแล้วกรุณาช่วยกดติดตามและกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ได้รับทราบการแจ้งเตือนเรื่องราวใหม่ๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หายนะจากการระเบิดขึ้นของภูเขาไฟใต้ทะเลที่ตองกาที่จะส่งผลถึงประเทศไทยและกลุ่มประเทศในอาเซียนในอีกไม่นาน บทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ แรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเลที่ตองกาทำให้เกาะขนาดใหญ่หายไปในชั่วพริบตา เหลือไว้แค่เกาะเล็กๆสองฟากเท่านั้นเพื่อเป็นประวัติศาสตร์อนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังได้ทราบถึงการหายไปของเกาะขนาดใหญ่ที่ตองกา แรงสั่นสะเทือนยังส่งให้รับรู้ไปไกลถึง สองพันสามร้อย กิโลเมตรแบบทั่วทั้งทวีปกันเลยแถมส่งผลให้หลายคนอาจจะเริ่มเข้าใจถึงคำทำนายเอาไว้ล่วงหน้าว่าฟ้าที่มืดไปเจ็ดวันเจ็ดคืนแบบไม่เห็นแสงของดวงอาทิตย์นั้นมันเป็นอย่างใดและนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงว่าสาธารณรัฐตองกากำลังเผชิญกับคำทำนายเป็นแห่งแรกของโลก มวลฝุ่นผงขี้เถ้าได้กลืนไปทั้งเมืองแม้ว่าการระเบิดขึ้นของภูเขาไฟใต้ทะเลจะห่างจากเมืองหลวงของตองกาไปหลายกิโลเมตรก็ตาม ฝุ่นผงพวกนี้ยังเคลื่อนไปไกลถึงประเทศออสเตรเลีย มีคำถามต่อมาว่านับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกคำตอบก็คือ โอกาสที่จะเกิดการระเบิดซ้ำที่เดิมขึ้นมาอีกมีความเป็นไปได้สูงมากนั่นเองถ้าเป็นเช่นนั้นจะส่งผลถึงประเทศต่างๆในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกหรือไม่ ตอบแบบไม่ต้องลังเลใจเลยว่า แม้การระเบิดขึ้นแค่ครั้งเดียวของภูเขาไฟใต้ทะเลที่รุนแรงขนาดนี้และสร้างคลื่นสึนามิมาไกลถึงประเทศญี่ปุ่น กลุ่มในประเทศเอเชียและอาเซียนก็ไม่มีทางรอด นั่นย่อมหมายความว่าการระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเลในครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโลกขึ้นอย่างรวดเร็วและฉับพลันในทันทีและแน่นอนว่านับจากนี้ไปประเทศในกลุ่มแถบมหาสมุทรแปซิฟิก และทวีปเอเชียทั้งหมดจะต้องเผชิญกับสภาวะอากาศแปรปรวนอย่างรวดเร็วตามมานั่นก็คืออุทกภัยทางน้ำชนิดแบบรุนแรงที่สุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลย ทวีปเอเชียทั้งหมดจะต้องเผชิญกับพายุฝนจำนวนหลายลูกที่จะเกิดขึ้นแบบติดต่อกันแบบถี่ยิบและจะเกิดร่องมรสุมขนาดใหญ่ ควบคุมไปทั่วทั้งทวีปเอเชียและนับจากนี้ไป จะขอทำนายเอาไว้ว่า ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จะเกิดอะไรขึ้นในทวีปเอเชียทั้งหมด หนึ่ง ทวีปเอเชียทั้งหมดจะเกิดพายุหลายลูกในปีนี้และจะเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันจะเกิดฝนตกนอกฤดูกาลน้ำจะท่วมในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยไม่เว้นแม้แต่บนดอยสูง สอง ทวีปเอเชียหลายพื้นที่ที่จะเกิดอากาศแปรปรวนอย่างหนักจะเกิดหิมะตกในทะเลทรายและเกิดน้ำท่วมหนักในกลุ่มประเทศอาหรับ สาม จะเกิดเขื่อนขนาดใหญ่แตกลงหลายแห่งในทวีปเอเชีย สี่ จะเกิดการขาดแคลนอาหารอย่างหนักในทวีปเอเชีย ห้า คลื่นส่งสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตและคลื่นส่งสัญญาณทางทหารจะเกิดปัญหาในการสื่อสารอย่างหนักในทวีปเอเชีย หก จะเกิดโรคระบาดอย่างหนักตามมาอีกมากมายหลายชนิดทั้งคนและสัตว์เลี้ยง และ เจ็ด จะเกิดการปะทุขึ้นอย่างรุนแรงของภูเขาไฟหลายลูกในทั่วโลก สำหรับประเทศไทยจะเผชิญกับอุทกภัยน้ำท่วมอย่างหนักกว่าปีที่ผ่านมาจะเผชิญกับโรคระบาดอีกหลายชนิดและการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจแบบกู่ไม่กลับ และจะฟื้นตัวยากมากรวมไปถึงหลายประเทศในเอเชียทั้งหมด ประเทศไทยจะเกิดวิกฤตข้าวยากหมากแพงกระจายไปทั่วประเทศภาคผลิตทางการเกษตรจะลดน้อยลงไม่เพียงพอต่อผู้บริโภคในประเทศและการส่งออกและการท่องเที่ยวจะไม่สำเร็จผลทุกอย่างการเมืองจะร้อนระอุเป็นไฟผู้คนมากมายจะขาดศีลธรรมอย่างรุนแรง ในช่วงปีนี้จนไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องอดทนให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้วิกฤตต่างๆถึงจะค่อยๆคลี่คลายลง วิสัยทัศน์ของผู้นำอินโดนีเซียนับว่าเป็นความโชคดีของประชาชนชาวอินโดนีเซียอย่างมหาศาลที่ได้ผู้นำที่มองการไกลมองไปถึงอนาคตของประชาชนให้เกิดความสันติสุขและมีความสุขในแผนการสร้างเมืองหลวงใหม่ของผู้นำและเห็นชอบร่วมกันของรัฐสภาทุกคน ผู้นำอินโดนีเซียได้มองว่าจาการ์ตาเมืองหลวงในปัจจุบันของพวกเขาสุ่มเสี่ยงมากที่จะจมอยู่ใต้น้ำภายในระยะเวลาแค่ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีที่จะถึงในเร็วๆนี้ อินโดนีเซียมีพรมแดนติดกับคาบมหาสมุทรอินโดและทวีปออสเตรเลียและอีกส่วนก็อยู่ติดกับคาบมหาสมุทรอินเดียรวมถึงอยู่ในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกด้วย ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่าเกิดการระเบิดของภูเขาไฟในตองกาอย่างรุนแรงในเขตมหาสมุทรแปซิฟิก และความเสียหายนั้นยังกระจายไปจนถึงออสเตรเลียและญี่ปุ่น แม้จะอยู่คนละขั้วโลกกันเลยแต่ความรุนแรงของการระเบิดของภูเขาไฟในตองกาก็ส่งผลกระทบกินพื้นที่ไปอย่างกว้างขวางปัจจุบันสาธารณรัฐตองกา ได้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ระบบการทำงานของไฟฟ้าและการสื่อสารถูกทำลายทิ้งลงจากการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำ และเมืองหลวงทั้งเมืองก็ต้องเผชิญกับความมืดมิดไปอีกหลายวัน เหตุนี้เองที่ทำให้ผู้นำอินโดนีเซียและรัฐสภาทั้งหมดมีแนวคิดตรงกันว่าอินโดนีเซียต้องสร้างเมืองหลวงขึ้นในที่แห่งใหม่ และทุกคนลงมติว่าจะต้องเป็นเมืองในเกาะบอร์เนียวที่สงบและสวยงาม อยู่บนที่สูง มีภูมิอากาศที่ดี มีภูมิทัศน์ที่ดี เหนืออื่นใดนั้น เมืองหลวงแห่งใหม่จะตั้งชื่อว่า นูซันตารา เมืองหลวงที่แห่งนี้จะต้องมีภาคอุตสาหกรรมที่ไม่ส่งควันหรือสารเคมีที่สร้างเรือนกระจกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นเมืองหลวงที่มีอากาศบริสุทธิ์จริงๆ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกคน และเหนือสิ่งอื่นใดนั้น คือการช่วยเหลือโลกไม่ให้บอบช้ำกับอุตสาหกรรม ทำลายภูมิอากาศโลกอีกต่อไป นับจากนี้ไปอีก ยี่สิบห้า ปี อินโดนีเซียในกลุ่มประเทศอาเซียน จะมีเมืองหลวงเป็นแบบอย่างของโลก ที่คลีนสะอาดและก็สวยงามที่สุด ในแบบที่ดวงดาวโลกต้องการ เมื่อย้อนหันมามองประเทศไทยของเราบ้าง คิดว่าคงต้องรอให้กรุงเทพมหานคร จมอยู่ใต้น้ำเสียก่อน ผู้นำและนักการเมืองในบ้านเราถึงจะตื่นตัวกัน ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิด ปะทุขึ้นที่ตงกา ในเขตทะเลมหาสมุทรแปซิฟิก ต่อไปให้คอยจับการดูว่าในปีนี้ ภูเขาไฟใต้ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เยลโลสโตน ที่สหรัฐอเมริกา จะเกิดการปะทุระเบิดขึ้นหรือไม่ ถ้าเกิดการประทุขึ้นจริง ก็จะมีภูเขาไฟอีกกว่า สองร้อย แห่งในทั่วโลก ก็จะเริ่มทยอย ระเบิด ประทุขึ้นตามมาติดๆ อีกหลายลูกเช่นเดียวกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากจะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคอย่างหนัก ทั้งคนและสัตว์ และจะตามมาด้วยการเกิดอุทกภัยรุนแรง อีกหลายอย่าง ตามมาอีกมากมาย แต่ที่โหดร้ายที่สุดที่มนุษยชาติต้องเผชิญ นั่นก็คือ การขาดแคลนอาหารอย่างหนักในทั่วโลก ทั้งหมดเกิดจากผู้นำประเทศในทั่วโลกและผู้คนไม่ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม ขาดคุณธรรมและจริยธรรมอย่างรุนแรง จิตใจโหดเหี้ยม คนประพฤติชั่วกลายเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ทำชั่วได้ดี ทำดีต้องก้มหน้าต่ำดิน ข้าราชการกลายเป็นโจร อาชญากรขึ้นมาครองแผ่นดินและมีอำนาจ คนดีกลายเป็นขี้ข้าของคนชั่ว เป็นยุคทมิฬ ยุคมหาเศรษฐี จิตใจชั่วช้าต่ำทราม ที่มุ่งหาแต่ผลประโยชน์ กอบโกยเอาทุกอย่าง ที่เป็นทรัพย์สมบัติโลก และส่วนรวมมาเป็นของตนเอง เป็นยุคผู้นำโง่เขลาเบาปัญญา ที่ไร้ซึ่งเกียรติศักดิ์ศรี ยอมทำงานรับใช้พ่อค้าและกลุ่มทุนที่ไม่มีคุณธรรมและจริยธรรมในจิตใจที่คอยเอาเปรียบและกดขี่ข่มเหงประชาชนตนเองอย่างสุขสำราญใจ ทางทีมงานขอขอบคุณบทความดีๆโดยอาจารย์เดชา นฤนาถโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบ TRNTV ครอบครัวคนอ่านข่าวขอบคุณครับ